สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็คือถ้าเราจะทำให้แบบมีหลักการเนี่ย เราจะต้องรู้ที่มาของของ root ก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวขอเกริ่นที่มาของ root ก่อนว่า root เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็คือตัว root เนี่ยมันเกิดจากการที่มีเลขอยู่หนึ่งตัวนะครับ เช่น สมมุติเรายกตัวอย่างเป็นเลขห้าแล้วกันนะครับ แล้วเราอยากจะรู้ว่าเลขห้าเนี่ยมันเกิดจากเลขอะไรคูณกันสองตัวใช่ไหมฉะนั้นเราก็จะมองว่าเลขห้าเนี่ยมันก็คือหนึ่งส่วนสอง บวกกับหนึ่งส่วนสองนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือที่มาของ root นะครับ คือเหมือนกับการเอาเลขหนึ่งตัวเนี่ยออกมาแยกแยกออกเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันคูณกันใช่ไหมคือถ้าเราบอกเฮ้ยห้าเนี่ยเกิดจากเลขอะไรคูณกันสามตัวเราก็เขียนเป็นหนึ่งส่วนสาม บวกหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามอ่ะโอเคงั้นเลขห้าเนี่ยก็เกิดจาก ตัวนี้นะครับ คูณกันสามตัว อ่ะโอเคอันนี้คือที่มาของ root นะครับ root สอง square root รากที่สองก็คือแยกสองตัวแล้ว root รากที่สามก็คือแยกกันสามตัวนะครับโอเคอันนี้คือตัวอย่างคราวนี้ คราวนี้เนี่ยก็ ถ้าจะเปรียบเทียบนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ อ่านี่ค่อยๆดูนะใครที่ไม่แม่นเนี่ยค่อยๆดูนะไม่ต้องรีบเร่งตัวเองเนาะถ้าเกิดเราบอกว่า สิบหกเนี่ยสิบหกเนี่ยนะครับอาจจะใช้สีสี ดำดีกว่าเนาะ เลขสิบหกนะครับอ่ะเปลี่ยนตัวอย่างเนาะถ้าเกิดเป็นเลขสิบหกเนี่ยถามว่าเกิดจากเลขอะไรที่มันหน้าตาเหมือนกันคูณกันสองตัว อ่ะเราก็จะมองว่ามันก็คือสี่คูณสี่ถูกไหมสี่คูณสี่ได้สิบหกอ่ะเราเราก็สามารถมองว่ามันก็คือ สิบหกเนี่ยยกกำลังหนึ่งส่วนสองคูณกับสิบหกยกกำลังหนึ่งส่วนสองแบบนี้ถูกไหมครับ อ่ะอันเนี้ย เราก็เลยรู้ว่า square root ของสิบหกก็มีค่าเท่ากับสี่นะเพราะว่า เนี่ยสี่คูณสี่ได้สิบหกเหมือนเราแยกมาสองตัวอ่ะโอเคคราวนี้ถ้าเราแยกสิบหกออกมาเป็นสี่ตัวอ่ะเช่น สองคูณสองคูณสองคูณสอง เราก็จะ เขียนเป็นแบบนี้ได้นะครับ โอเค อ่ะถ้าเราสังเกตเนี่ยเราก็จะรู้ว่า ตัวเลขสี่เนี่ยนะครับมันก็มีค่าเท่ากับสิบหกยกกำลังหนึ่งส่วนสอง นะครับตัวเลขสองเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับสิบหกยกกำลังหนึ่งส่วนสี่หมายความว่าถ้าเกิดมันสิบหกเนี่ยตัวข้างล่างมันเหมือนกันเนี่ยตัวรูทที่ที่หารด้วยเลขเยอะๆก็จะมีค่าน้อยกว่าถูกไหมอย่างข้อนี้นะครับหารสองมีค่าเท่ากับสี่เนี่ยยกกำลังนะพูดถึงยกกำลังนะนะครับส่วนสองเนี่ยมีค่าเท่ากับสี่อันเนี้ยส่วนสี่มีค่าเท่ากับสองแปลว่า ยิ่งเป็น รากที่มีตัวเลขข้างล่างเยอะๆมันก็เหมือนกับมีเลขอยู่หนึ่งตัวแล้วถูกแบ่งเป็นหลายๆอันย่อยๆนะครับ โอเคอันนี้พอพอนึกภาพตามทันใช่ไหมเช่นเราบอกว่าเฮ้ยสิบหกยกกำลังหนึ่งส่วนห้าก็ย่อมจะมีค่า เอ่อน้อยกว่าสิบหกยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมย่อมจะมีค่าน้อยกว่าสิบหกยกกำลังหนึ่งส่วนสาม อ่ะโอเคนั่นคือเป็นตัวเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดเลขตัวข้างล่างเหมือนกันเนี่ย เราจะเปรียบเทียบค่ามากค่าน้อยเนี่ยให้ดูที่ ถ้าถ้าเกิดมันติดรูทนะก็ให้ดูว่ายกกำลังเนี่ยมัน มันเป็นยังไงนะครับก็คือยิ่งยกกำลังยิ่งเยอะอ่ะมันก็จะมีค่าเยอะใช่ไหมเนี่ยหนึ่งส่วนสองมันมากกว่าหนึ่งส่วนสามไงนะครับอ่ะอันนี้คือเคสที่เป็นเลขที่มากกว่าหนึ่งย้ำก่อนนะโอเคพอเรารู้ข้อเท็จจริงนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ อ่ะเขาถามว่า เลขตัวไหนน้อยสุดนะครับ ก็อย่างข้อ A เนี่ยมันก็คือ สอง ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ อย่างข้อ B boy เนี่ยไอตัว root ตัวนี้ครับมันสามารถที่จะแปลงร่างเป็น หนึ่งส่วนสองแบบนี้ได้นะแล้วการที่มันยกกำลังซ้อนกันซ้ำๆเนี่ย <laughs> มันก็คือสามารถโยนเข้าไปคูณกันนะครับ มันก็จะกลายเป็น สอง ยกกำลังหนึ่งส่วนสี่อ่ะอย่างนี้เรารู้แล้วหนึ่งส่วนสองเนี่ยยังไงก็มีค่ามากกว่าหนึ่งส่วนสี่ถูกไหมเพราะตัวนี้นะครับส่วนสี่มันมันหารเยอะกว่าไงตัวเลขมันก็จะย่อยกว่านะครับงั้นข้อนี้ตัดทิ้งนะข้อ A ไม่ใช่ละ คราวนี้ข้อ C นะครับก็คือ เอ่อข้างบนเนี่ยมันคือสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับหารด้วยเลขสองยกกำลังหนึ่งเราก็สามารถที่จะเอาหนึ่งเนี่ยขึ้นไปลบตัวข้างบนได้ อย่างนี้ อ่ะก็จะกลายเป็นสองยกกำลังติดลบ อ่ะอันนี้ติดลบเนี่ยน่าจะอาการหนักสุดเลยนะครับเออคืออย่างที่บอกอะยกกำลังยิ่ง ยิ่งน้อยๆเนี่ยมันจะยิ่งมีค่าน้อยๆถูกไหมนะครับอ่ะโอเคงั้นเราว่าคราวนี้ B boy ก็ลาก่อนนะครับ อ่ะเราก็มาดูเทียบกันข้อ D dog นะครับ D dog อันนี้ง่ายหน่อยเนาะ ตัว root ตัวนี้นะครับเราสามารถแปลงเป็นหนึ่งส่วนสองได้ อ่ะแล้วพอมันยกกำลังสองปุ๊บเนี่ยโยนเข้าไปมันก็จะกลายเป็นสองกำลังหนึ่งอันนี้ค่าเยอะเยอะเยอะแน่ๆนะครับตัดทิ้งได้เลยแล้วก็สุดท้ายนะครับข้อ E นะครับข้างบนเนี่ยมีสองอยู่หนึ่งตัวนะครับข้างล่างเนี่ยมีสองอยู่ครึ่งตัว นะเอาไปหารกันก็เอายกกำลังมาลบกันก็จะได้เป็น สองยกกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูที่ตัวยกกำลังนะครับเนี่ยดูปุ๊บก็รู้เลยว่าข้อ C เนี่ยมีค่าน้อยที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่าหนึ่งส่วนสอง มันเยอะกว่าหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นตัดช้อยทิ้งนะครับ แล้วก็เลขหนึ่งเนี่ยเยอะสุด <laughs> เยอะกว่านี้อีกเออนะครับเพราะฉะนั้นข้อ A ข้อ A ข้อ E ก็เท่ากันอีกนะก็เหลือแค่ข้อเดียวครับนะ ยกกำลังติดลบเนี่ยอันนี้ก็จะมีค่าน้อยที่สุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ C cat